ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มาเจอสมุนไพร เทพาดล แล้วยังลังเลอยู่นะครับ ก็ แนะนำนะครับให้ท่านตัดสินใจเพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เจอสมุนไพรเทพาดลแล้ว นอนดูอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับกว่าจะตัดสินใจได้นะครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจ นะครับอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ เชื่อมั่นและศรัทธาเท่านั้นนะครับไม่มีบุญจริงสัมพันธ์จริงๆจะไม่เจอผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับผมเป็นผู้ป่วย นะครับ ใครที่ยังลังเลอยู่เห็นแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ผมเองเป็นผู้ป่วยนะครับดูแล้วเพราะผ่านผลิตภัณฑ์อื่นๆมาเยอะมาก นะครับตอนนี้ตัดสินใจนะครับ หลังจากนอนดูอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับว่าเขาจะหลอกหรือเปล่าจริงที่เขาพูดหรือเปล่า วันนี้มายืนยันนะครับว่าทุกอย่างคือความจริง อยู่ด้วยบุญและบารมีนะครับ ใครที่อยากหายตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจมาแล้วหลังแต่ก่อนนอนดูอยู่3 เดือนนะครับตอนนี้ตัดสินใจ ทานผลิตภัณฑ์ปูนะครับเทพาดลเรียบร้อย อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตัดสินใจช้านะครับ เท่ากับความล้มเหลว ตัดสินใจเร็วก็หายป่วยเร็วนะครับอย่าลังเลนะครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจกับคนป่วยทุกๆคนนะครับ สนใจนะครับก็ติดต่อ มาทางอาจารย์ภัทรวตี ศรีน้ำอ้อมได้เลยนะครับ ผมณัฐพงษ์เจริญรัก อยู่สุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ดีนะครับ ใครที่ยังลังเลอยู่ตัดสินใจได้เลยนะครับ เปิดใจนะครับแล้วเปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ให้ทำ ไปตามธรรมชาตินะครับถ้าปล่อยไว้นานมันก็รักษายากนิดนึง แต่ใช่ว่าจะรักษาไม่ได้นะครับรักษาได้ครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ